บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านแล้วก็ผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอดเช่นเคย แล้วก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่ แต่เจ้าคันนี้นะครับ อย่างที่ภาพสไลด์มาตะกี้ก็คือ หนึ่ง บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนถูกมาก แล้วก็ด้วยปีของรถเนี่ยไม่ได้สูงอย่างแน่นอนกับเจ้าคันนี้เลย TOYOTA VIOS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง ดูกันในส่วนของสเกิร์ตนะ เจ้าคันนี้ติดสเกิร์ตมาให้รอบคันแบบนี้ ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง และด้านหลังเนี่ยใส่สปอยเลอร์มา เรียกได้ว่าสวยงามนะ ใครที่อยากได้รถสไตล์แบบออกแต่งน้อยๆนะ แต่ราคาผ่อน soft ๆเดี๋ยวมาดูด้านข้างก่อนที่จะเข้าไปด้านในกันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยตัวล้อเป็นล้ออลลอยจากโรงงานเลย เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเปิดออกมานะครับ ตัวเนื่องจากมันเป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า แล้วก็เป็นตัวรองท็อปนะ เรียกว่าตัว E ตัวรถของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านี่เบาะผ้าแบบนี้นะ ไอ้รูๆเนี่ยเอาไว้ระบายเหงื่อเหมือนกัน ก็คือเวลาคุณจอดรถตากแดดแบบนี้เนี่ย พวกนี้มันก็จะเย็นเร็วนั่นเองอ่ะ ในส่วนของ คอนโซลกลางตรงนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเรือนไมล์เขาจะอยู่ตรงกลางนะครับ จะดูในส่วนของอัตราความเร็ว ระบบการเข้าเกียร์อยู่ว่ารถอยู่ในเกียร์ไหนก็จะอยู่ตรงนี้นะ คอนโซลตรงกลาง ตรงกลางก็ไล่ลงมาตั้งแต่ไฟผ่าหมากเนาะ รุ่นนี้แอร์ปรับแบบ manual นั่นเองนะ แล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นี่นะครับ ก็เสียบได้ แล้วก็มีช่องไฟ สิบสอง โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ ตรงกลางนี้จะใส่ไว้สำหรับใส่มือถือต่างๆก็ใส่ได้เนาะ แล้วก็ช่องใส่ของตรงนี้ก็ยังมีที่ให้คุณใส่ได้ วางแก้วน้ำต่างๆ นี่ใช้งานกดปุ๊บยังเด้งใช้งานดีอยู่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยเบาะยังไม่มีการขาดเนาะ ใช้งานพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ตัวเจ้าของเดิมใส่พรมนะ ใส่พรมมานะครับ เรียกว่าพรมแบบ สามมิตินะ ก็ใช้กันลื่นกันถลายเวลาน้ำหกก็ทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเจ้าคันนี้เนี่ยเขา ติดฟิล์มลามิน่ามารอบคันแล้วมาอันนี้นะเราดูได้เลยนะครับ โลโก้ของลามิน่ายังอยู่เลย เรียกได้ว่าถ้าคุณเอาไปใช้งานไม่ต้องติดฟิล์มใหม่แล้ว เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็รถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยติดแก๊สบอกเลยนะครับ เจอปี สองพันเก้า สองพันสิบ บางคันติดแก๊สด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะในส่วนของราคานะครับบอยรถบ้านขายอยู่เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ TOYOTA VIOS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า E Minor Change ปี สองพันสิบสอง คันนี้ แล้วก็บอกเลยผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครเครดิตดี อยากได้รถเจ้าคันนี้ไปครอบครองเป็นเจ้าของผ่อนสบายๆ มาได้เลยที่ร้านบอยรถบ้าน อ่าโอเค อย่าลืมนะครับ ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาทเท่านั้นเองกับเจ้า Toyota Vios เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า E เป็นกลุ่มรถ city car วิ่งคล่องตัวในเมือง แล้วก็วิ่งทางไกลได้ดีมากๆนั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้แล้วนะอ่ารองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้อีกด้วยอ่ะโอเคนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ทางด้านล่างนะครับแล้วก็วันนี้แนะนำแต่เพียงเท่านี้ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ